สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ สี่ อาหารฟิวชั่นจานด่วนวันนี้ พามาที่ร้าน The Ninth Cafe แห่งนี้ครับ หลายคนอาจรู้จัก The Ninth Cafe ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของขนมเค้กและเครื่องดื่ม จากสาขาแรกที่ถนนหลังสวนมาแล้วกว่า สิบห้า ปี ถึงวันนี้มีการพัฒนาและต่อยอด จนมีเมนูอาหารทั้งคาวและหวาน ซึ่ง The Ninth Cafe ทั้ง สาม สาขานั้น เจ้าของร้านยืนยันในมาตรฐานอันแน่นอนของรสชาติที่เหมือนกันทุกสาขาครับนอกจากเค้กที่เลิศรสแล้ว เมนูของคาวก็อร่อยไม่แพ้กัน อย่างหอยเชลล์ลาสก้าและผักโขม หรือสปาเกตตี้ซีฟู้ดไวน์ขาว และข้าวผัดน้ำพริกกุ้งสด ก็กลายเป็นที่เด็ดของร้านไปแล้วล่ะครับ แต่เมนูเด็ดที่จะส่งมานำเสนอกูรูอาหารอินเตอร์อย่างคุณหรีด รพีพันธ์ในวันนี้จะเป็นอะไร ต้องไปติดตามครับ
ขณะนี้นะคะหรีดก็อยู่กับคุณเดือนอนงเหล่าพราดอนชัย หรือที่หรีดเองนั้นรู้จักคือคุณหนิงค่ะ เจ้าของร้าน The Ninth Cafe สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหรีดค่ะ
เอาละ The Ninth Cafe ของเราเด่นอะไรจ๊ะ
ค่ะของเรามีทั้งอาหารยุโรปและอาหารไทยนะคะแต่จานเด่นที่เราอยากจะเสนอวันนี้ก็คือโรตีแกงเขียวหวานไก่
ค่ะ เด็ดยังไงคะคุณหนิง
เด็ดเด็ดก็คือว่าโรตีแกงเขียวหวานของเราเนี่ยตัวแป้งโรตีเนี่ยเป็นแป้งที่กรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะส่วนตัว
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แกงเขียวหวานนะคะก็จะเป็นเครื่องแกงที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะคือเราตำเองค่ะตำเองสดๆนะคะค่ะ
อืม อ๋อตำเองสดๆ อ๋อดังนั้นเครื่องแกงก็จะหอมเพราะว่ากลิ่นของเครื่องเทศ
ค่ะ เครื่องเทศใช่ค่ะค่ะส่วน
นะคะ โรตีกัดเข้าไปกรุบเจอน้ำมันไหม
ไม่เจอค่ะค่ะของเราจะไม่อมน้ำมันนะคะค่ะ
อ่า ดังนั้นก็จะดูดแกงได้พอดีพอดีเลย
ค่ะ
อ้าว ต่อไปคะ
ค่ะส่วนจานนี้นะคะเป็นปลากระพงย่างในซอส lobster ค่ะ
เออปลากระพงกับซอส lobster มาเจอกันได้อย่างไร
ค่ะเนื่องจากปลากระพงกับ lobster เนี่ยเป็นอาหารทะเลด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยส่วนปลากระพงเนี่ยมันเป็นปลากระพงที่เวลาทานแล้วอาจจะแห้งเราก็เลยคิดส่วนผสมพิเศษคือเอาตัว
ค่ะ ค่ะ อื
lobster sauce เนี่ยเข้าไปเพื่อผสมให้มันคลุกคลิกแล้วก็สามารถทานแล้วก็รสชาติเข้ากันดีค่ะ
ม อ๋อ อ่า ให้มีความชุ่มชื้น
ค่ะ ค่ะ
ในของตัวปลากระพง ซึ่งกรอบนอก
ค่ะ นุ่มใน
นุ่มในอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีซอส
ค่ะ
lobster bisque เห็นได้ยังคะว่าเมนูของ The Ninth Cafe นั้นไม่ใช่อร่อยธรรมดา อร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ The Ninth Cafe ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามหนึ่ง ศูนย์การค้าสยาม Discovery Center ชั้น หก ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชอบรับประทานชิ้นปลาฟิเลหรือกุ้งก็ได้ กรอบนอกนุ่มใน วิธีการทำคือนำแป้งนะคะสาลี ให้มีการร่อนสักสองรอบเพื่อให้เนื้อบางขึ้น แล้วมาโรยบนหนังปลา หลังจากนั้นนำไปเซียในกระทะน้ำมันน้อยมากๆ จะทานเมื่อไหร่เข้าเตาย่างที่เขาเรียกว่าซาลาแมนเดอร์ รับประกันเลยว่าท่านจะได้มีชิ้นปลาฟิเลที่สุดยอด แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ